สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ โอ้กระดาษเปื้อน คลิปนี้เราจะมาวาดเป็นตัวการ์ตูน จากเรื่อง Yo-kai Watch นะครับ เป็น ผี ในถ้วยข้าวนะครับ อันดับแรกวาดโค้งๆ เป็นกองข้าวในถ้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นวาดเป็น โค้งๆ ตรงนี้เป็นปากถ้วย เสร็จแล้วก็โค้งลงมานะครับ โค้งลงมาเป็นก้นถ้วยนะครับ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่งเติมให้ดูสมดุลนะครับ คราวนี้ก็เติมหาง คือก็จะเป็นวิญญาณอยู่ในถ้วยข้าวนะครับ ตัวนี้ มีมือโผล่ทะลุถ้วยออกมา อันนี้เป็นลายของถ้วยข้าวนะครับ มันชื่อว่า อุรายาเมชินะครับ แปลตามตัวก็คือ ผีข้าวสวย ขี้อิจฉา แปลอันนี้แปลมั่วๆนะครับ ดูจากที่เขาแปลมาให้ แล้วเอามาผสมเอาเอง คือ คำว่าอุรายามุ แปลว่าอิจฉากับเมชิ แปลว่าข้าวสวย นะครับ กลายเป็นอุรายาเมชิ ตัวข้าวสวยเราก็จะทำเป็นแบบ หยิกหยิกหยองหยองแบบนี้นะครับ ไป ต่อมาเรามาแบ่งครึ่งส่วนของหน้า เพื่ออะไร เพื่อเราจะวาด โครงหน้าได้ถูกนะครับ นะครับ ตา จะเป็นตาตกๆนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นปาก ปากก็จะ อ้าปากคล้ายๆรูปไข่ อ่า ประมาณนี้นะครับ เป็นลิ้นด้วย แค่นี้นะครับ อุรายาเมชิ ผีข้าวสวยนะครับ <coughs> ต่อมาเรามา ตัดเส้นกันนะครับ ก็ ค่อยๆตัดเส้น ตรงหยิกๆตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเป๊ะมาก เอามาให้สุดเลยละกัน มันรายละเอียดไม่เยอะนะครับ ก็ ใช้ปากกาด้ามเดียวเลยก็ได้นะครับตัวนี้ แขนที่งอกออกมา แขนที่งอกออกมา แล้วก็ตานะครับ ตาอีกข้างหนึ่ง ตาเป็นตาตกๆห้อยๆ ดูแล้วเศร้าสร้อยมาก แล้วก็ปาก มีลิ้นด้วย แล้วก็มีลักษณะแบบเป็นร่อง เป็นพื้นผิวของข้าวในถ้วยอะครับ ถ้วยก็จะมีเป็นลาย ลายเคลือบของเซรามิก อ่า อุราเมชิยามะ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆเลยตัวนี้ น้องๆเอาไปหัดวาดตามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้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 ชนกล้อง